นี้ก็ไม่อยู่ เอาละวันนี้ก็มาอยู่เกม เรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยว จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเขาเรียกว่าอะไร เพิ่งโหลดมาเล่นแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวรอนิดนึงเอ้ยรอนิดนึงนะไม่ อีไม่ช้ายังช้ายังอ่ะ เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น อะโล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  ใช่ไหมนะเรียกถูก เร็วๆอยากแต่งหน้า อุ้ยผิว ต้องเลือกให้ตรงกับผิวเรานะนี่ผิวเราประมาณนี้โอ้โหทรงผม ไอแต่ละทรงผมนี้แปลว่าสุดยอดมากเลยนะ เอาแบบ เอา ธรรมดาไปก่อนนะ มีสีผมด้วย เอาผมนี้นะครับสุดยอด <laughs> เอานี่นะครับ โอ้โหมีขวานด้วยครับ เอาขวานไปก่อนก็ได้นะ ธนูดีกว่าธนู ตั้งชื่อก่อนนะ โอเค เล่นไงอ่ะ มีกระโดด ขี้ก่อน อะไรโง่ยินดีต้อนรับสู่ อะไรการต่อสู้ครับ ใช้ ค้างซอยเหรอ ถูเคลื่อนไหวและพิกอัพ อสามรู้แล้วแล้วทำไงต่ออ๋อ ให้เก็บดาวนี่ ยูเดอไร อ๋อ นี่ไง มันบอกว่าให้เล็งเป้าเอ้ยให้ยิงเป้า เอ้ย เล่นเป็นแล้วครับผม You can load shot อ๋อ ไอ้ อุ้ยโดนตัวเองตายเลย อ้าวไม่มีการเกิดใหม่ด้วยอ่ะ เจ๋งแสบ อี เยอะอีกนานไหม finish เสร็จสิ้น โอเคอยากไปเล่นออนไลน์แล้วอ่ะ โอ้โหได้ตั้ง150เหรียญนะไปซื้อ อะไรของกินได้เยอะเลยชอบมา โอ้โหมีสนุกมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เอาไปรับปิดก่อน มันต้องซื้อครับ เอ้า อยากเล่นออนไลน์อ่ะ รีบไหม เล่นออนไลน์ทำไม โอเคเล่นออนไลน์นะครับ Smash เอา Smash ดีกว่าครับ กำลังค้นหาผู้เล่นนะถ้าหาเจอผมจะมาครับ1 ปีผ่านไป แม่งก็ยังหาไม่เจอ รีบแม่ง รีบสิวะ เอาอะไรดีครับ เอาเดวไปก่อนนะ โอ้กำลังค้นหาผู้เล่นนะฮะเหี้ยเอาข้ามไปเขาเลย เจอแล้วครับจังหวะนี้เจอแล้วเจอ อะไรนะเลเวล3เลยนะโอ้ ไหนวะอุ้ย อุ้ยเอ้าทำไมยิงไม่ได้อ่ะ เอาค้าง อุ้ย มันทำไมมันค้าง ดี ยิงได้สักที ตายหาซะอุ้ยหลับเลย หนีหนี หนีสิครับหนี วันแล้วอ่ะ ตายซะเฮ้ย ลูกแล้วนะ เฮ้ย อ๋อ ทำไมมันแหลกๆจังวะเอาเปิดเสียงหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับขอไปตั้งค่าเสียง สิ่งที่ เอ้ย หาใหม่เลยนะหาใหม่เนี่ย สำหรับ เกมนี้ก็ค่อนข้างมันอยู่นะแต่ว่า ส่วนอย่างหนึ่งคือมันแหลกครับ แต่ระหว่างรอก็ ข้ามไปเลยเนาะ มาแล้วครับจังหวะนี้ เลเวล19ครับแข่งกับผู้ท้าชิงครับเลเวล19กูยังเลเวล3อยู่เลย นี่ตายไหมอ้าว คาเลเวล19ได้แล้วโอ้ยอุ้ยยัง จะยิงหัว ยิงหัว จะยิงหัว มึง อุ้ย น่านตายหาซะ ยีดูยีล็อก อุ้ย โอ้ยยัง เล็งสูงเข้าไว้ อุ้ยโอ้ยแรงแรงแรง แรงจริงครับมีค้อนทอแล้ว ตายหาซะเฮ้ยทำไมธนูเราใหญ่อย่างเลยวะ อันนี้มันธนูหรือว่าอะไรวะเนี่ย level up เหรอ นี่ยิงแม่งอุ้ย ตอนนี้ผมนำอยู่นะครับ อุ้ย อ้าว ชนะเฉย ชนะยังวะน่ะ ค้าง ต้องหาอีกแล้ว โอ้ย ครับก็มาหากันต่อนะ ชนะเลเวล19ไปครับ โอ้ย เอาละครับ มีแววว่าจะเจอแล้ว เอาเจอจริงด้วย แข่งกันเลเวล6ครับ ดูว่า ไผ่จะเป็นใคร เอ้ย เปิดก่อนให้เปรียบ เอ้ย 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 อุ้ย โอ้ย แรงแรงแรง ลูกดอกเขาแรง ลูก อุ้ย ไม่วะ อุ้ย อุ้ย ยิงแม่งมั่วๆ เอา แม่งก็ต้องโดนสักวันนะ เอา แม่ง โดนสักวันนะ เอา โอ้ย เฮ้ย โหดเหรอ อุ้ย โดน อุ้ย เล็งดีๆ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ตายหายละ ทำไมมันเล่นยากจังเลยวะ อุ้ย อุ้ย เล็งดีนานนะ ล็อก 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 อุ้ย เอ้ย ไม่ตายวะ นาน ตายซะ Come on baby เอ้ย โอ้โห มา 3-3 แล้วกันนะ เอ้ย จังหวะนี้ครับ ยิงแล้วครับ เอ้ย ยิงแล้วครับตอนนี้ ธนูต่อธนูนะ โอ้โห ผมก็ได้รับชัยชนะไป ยังไม่ชนะเลย เอ้ย มาตอนไหนเนี่ย โอ้ย โหนะ 4-4 เท่าแล้วนะ 4-4 4-4 เอ้ย ไม่ ถอยหลังเยอะจังเลยวะ อุ้ย โอ้โห กระโดดไปให้มันยิงนะฮะ เทคนิคการเล่นเบื้องต้นแล้วเนาะ เอาละก็ถึงขั้นตอนที่มาหา ผู้เล่นคนต่อไปกันเลยนะฮะ ดูว่าจะเป็นใครครับ แล้วผมจะชนะหรือไม่ โอ้โห เลเวล6เลยนะฮะ มีโล่ด้วย เช็ดเป็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โดนกู โอ้ย โอ้โห แรงสูง กูมีโล่แล้ว เฮ้ย เอา โอ้ย คนญี่ปุ่นนี่ว่า คนญี่ปุ่นเล่นโห โหใช่ไหม คนญี่ปุ่นเล่น เฮ้ย เอดอป เฮ้ย แม่ง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ AirDrop ละ AirDrop นั้นมันคนละเกมละ นั่น นั่น headshot เฮ้ย มันหล่นมาแล้ว ยิงหัวเอา 4-2นะเหลือแต้มเดียวเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น 5 นะครับ เอ้ย หลบได้ หลบได้ เฮ้ย อุ้ย แม่งเลย อุตส่าห์กระโดดละ แล้วก็รู้วิธีเล่นเบื้องต้นแล้วเนาะ ผมไม่ต้องต่อแล้วนะ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีมากนะ แต่ผมจะไม่เล่นหรอกครับ เพราะว่าต้องหาโหลดเกมอื่นมาแคสให้ท่านผู้ชมดูนะ เฟซก็ไม่อะไรกันนักหนาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับ See you again ครับ